นะ669นี่ซื้อเลขเราว่าแค่นี้แล้วเราเอาแค่นี้
เพิ่นเขียน
อ้าวว่ะ กูบาได้อันนี้ว่ะโอ้คือยัง คอยเอาซอยมาให้เจ้าเพิ่นวะ แล้วก็กลับมาให้คือดีแท้อ้ายข้อยก็เลยหับมาน้ำเหล้าแล้วก็นั่งเจ้ายายโอ้ยข้อยคือดีใจแท้อ้ายสิดอก
เจ้าจับเอาเลยบ่
เอ้ยก็จับเอาน้ำเหล้าก็แล้วก็เยิงมาเอายายเราว่ะเฮาก็เลยดนๆไปรถ มีไอ้ขุนเอาเงินมาให้บาดนี้ เอาเงินเข้ามาให้อยู่เงินตัวมื้อคืนเดียวกันไอ้ขุนเอาเงิน
ฝันมือเดียวกันบ่ ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมีคลิปมาฝากแฟนคลับแฟนช่องก็คือคลิปของคุณแม่นุชนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนะคะสำหรับงวดที่แล้วแอดมินบ่ได้ลงคลิปนะคะ มีแต่บุญธรรมนำโชคลงนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะเอาคลิปความฝันของคุณยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ กะถามว่าตัวเลขแม่นบ่แม่นก็ให้ท่านผู้ชมเป็นคนพิจารณาเอาเองนะคะก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดีๆวิเคราะห์เอาเองนะคะ ว่าตัวเลขที่คุณแม่เว้ามันสิแม่นบ่มันสิจริงบ่เฮาก็บ่ฮู้ได้เนาะค่ะเฮาบ่แม่นกองสลากแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นบอกว่าเขาเขียนให้3โตวเขาก็คือคนที่ตายไปแล้วนะคะท่านผู้ชม คืออาจารย์เพิ่นนั่นล่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไหนท่านผู้ชมก็เข้าไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นำเจ๊ตังเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ๊ตังกำลังเดินทางนะคะท่านผู้ชมที่สิไปถามตัวเลขอีกหม่องนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้นะคะ ก่อนที่จะไป ติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมคลิปด้วยกันเลยนะคะ
ว่า
โอ้เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
ตายไปแล้วเสียชีวิตหลายปีเพิ่นเป็นครูใหญ่เป็นครูใหญ่แล้วเป็นพ่อหมู่เดียวกัน
ครับ ครับ สอนอยู่ไสสอนอยู่บ้านเฮานี่มั้ง
สอนอยู่บ้านมหาชัยเฮาพู้นแหล้วโรงเรียนโคกวางพู้นแหล้ว
ครับ ครับ
เออ มารถ มายืนเฮ็ดบ่รู้อยู่รถ ล้วงเอามือล้วงจกถุงแล้วป้อนให้ป้อนให้แล้วรถไป ให้ตัวเรามาเบิ่งละเพิ่นแล้วว่าเอาซื้อบ่ก่อนนะ669นี่ซื้อเลขเราว่าแค่นี้แล้วเราเอาแค่นี้
เพิ่นเขียนให้เลยบ่ยาย
เขียนให้เลย
ความ
ฝัน
ตอนนั้น
ฝัน
คืนนี้ฝันคืนนี้ได้
ฝันเมื่อคืนสดๆบ่ค่ะ
บอยสดๆเลย
อืม
อ้าวเฮาว่าครูบาได้อันนี้เฮาว่าโอ้คือล่อแท้นอเฮาว่าเราก็ย่างไปหาว่าเขาตีใกล้คนหลายเฮาก็เอาแล้วเฮาก็จับแล้วเฮาก็เอาใส่ถุงไว้เลย เราเขียนปีให้เอาซื้อเบิ่งหน้าเลขตัวนี้669เราว่า เฮาก็เลยเอามาผือเบิ่งเฮาก็ไปเราก็ไปเราก็ไป
เพิ่นเขียนเป็นตัวให้เลยบ่ยาย
เขียนตัวให้เลย669 3ตัวเพิ่นเขียนให้
เพิ่นเอาปากกาหยังเขียนปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินเขียนในความฝัน
ผัดบ่ได้เบิ่งเสร็จแล้วว่าแดงว่าผัดบ่ได้สังเกตว่านั้นมันเป็นตัวขยายโซมิจิพอบ่น้อย
บ่ ครับ
ต้องโซมิจินี่มันตัวใหญ่กว่ากันสิ เราเขียนให้เฉพาะคักคืนนี่ อ้าวว่ะ กูบาได้อันนี้ว่ะโอ้คือยังรอยังนั้นคือเก่าอยู่นอนว่ะเพิ่น จกถุงย่างหล่นโอ้บ่เบานำเลยเอาบินมายื่นให้แล้วก็บ่เบานำเลยไปหาคนหลายๆสามตัว
เพิ่นเขียนให้สามตัวเลยบ่ยาย
เขียนให้เท่านี้แล้วก็ไปเลย
คืนนี้ ไปเลยไปหาผมบอกเขาตีใกล้ถือกันเลยว่าครูบากันว่าก็คักแท้อันนี้เอ็ดมาลุยอยู่เนาะอันนี้กันว่าบ่เห็นจังเด้อกันว่า
ครับ
กันเบาให้เพิ่นเราก็ยกถุงล้นย่างว่า เราเคยใส่แหวนหูใหญ่ๆเลยมาแหวนทองคำแบบโอ้กันว่าใส่แหวนเริ่มมา
แล้วอยู่บ้านใดก่อนฮะ
เอาก็อยู่บ้านเฮานี่แล้ว
ผู้ใดฮะ
ครูบุญกองให้พ่อเขามาตุยพ่อเขาไอ้กอบนะ
โอ้เจ๊ตังกับบ่ฮู้ค่ะท่านผู้ชม
ครูบาตุกันตัวท่านเกิดเนาะ
เพราะว่าเจ๊ตังกับบ่รู้เนาะ
บ่ท่านให้เกิดครูบาตุกันเป็นครูใหญ่สอนอยู่โรงเรียนโคกว้าง
ค่ะ อันคุณยายอายุเท่าใดแล้วก็ฮะ คุณแม่เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่อายุเท่าใดแล้วเจ้า
เฮานี่74
เจ้า74 ปี
อายุของยาย74ปี
74 ปีเหมือนกันกับอาจารย์เบาเพื่อนกันเลย เฮานั่น
บัดนี้มื้ออันก่อนๆนั่นเจ้าฝันบ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมฟังเอาเล่าอันความฝันตัวนั้นให้ฟังนำแหน่
ว่าอันมันฝันสองงวด
อันนี้เป็นเทื่อที่สองแม่นบ่
งวดที่สองได้บาทนี่
เทื่อที่หนึ่งเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ค่ะ
งวดที่หนึ่งนะเฮาฝันว่าอันเฮือนใกล้กันกับเฮาอยู่บ้านมหาชัยไอ้หมอ เราเป็นผู้ใหญ่เก่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเฮาก็นับถือว่าอ้ายอ้ายเอิ้นแต่เราแต่อ้ายแล้วก็คุณยายคุณยายเราเอิ้นแต่คุณยายคุณยาย
ค่ะ
คอยเอาซอยมาให้เจ้าเพิ่นว่า แล้วก็กลับมาให้คือดีแท้อ้ายก็เลยหับมาน้ำเล่าแล้วก็นั่งอยู่ขึ้นน้ำพองเจ้าแล้วก็นั่งลงก็อยู่สิ
ครับ
โอ้ยคือดีแท้อ้าย ใส่ซอยได้ยายความมาให้เจ้าแล้วโอ้ยคือดีแท้อ้ายว่ะสิแม่นทองคำพุ่นละเฮาเบิ่งเฮาก็กำเอาแล้วก็นั่งคุยเดียวไปโดนเติบคุยทางอื่น คอยจะซอยมาให้เจ้ายายโอ้ยคอยคือดีใจแท้อ้ายสิดอก
เจ้าจับเอาเลยบ่
เอ้ยก็จับเอาน้ำเหล้าก็แล้วก็เยิงมาเอายายเราว่ะเฮาก็เลยกลับเอาน้ำเหล้ากำน้ำเหล้าโอ้ยายอ้ายคือคักแท้อ้ายว่ะคอยฟื้น
เส้นใหญ่บ่ยายสร้อย
ประมาณหนักบาทนี่ล่ะ
โอ้หนักบาทหนึ่ง
งามได้หักทองคำบ่แม่นดอกทองเกตเพิ่นบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นทองเกตดอกเพิ่นนี่ อยากเจอเหล้าอยู่เย็น
อืม
โอ้คือคักแท้ ไอ้หมอเราว่าคอยมาให้เจ้ายายเอ้ยโอ้ยคือดีแท้อ้ายว่ะ เฮาเลยว่าจังซั่นคนเป็นไอ้หมอนี่70กว่าปีแล้วนะไอ้หมอน่ะ
ครับ
อืม
แล้วยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่า เล่าสิลึกเอ้ยก็มีชีวิตนี่แหละคนเฮือนใกล้ๆกันเคยกินเคยอยู่มานำกันเฮ็ดหยังมานำกันกับเราแต่ว่าเมียเราตายแล้วเราเป็นพ่อไม้
ครับ
เฮือนใกล้ๆกันนี่แหละตรงข้ามกันเลย
ฝันว่าเราเอาสร้อยมาให้ เฮาก็รับไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยเฮาก็กำเอาเลยแม่น่ะกำเอาเลยแล้วโอ้ยคือดีใจแท้อ้ายว่ะคอยมาให้เจ้าใหญ่เราว่ะ
มีเท่านี้บ่ความฝันมื้อแรก
มือแรกก็มีดนๆไปรถ มีไอ้ขุนเอาเงินมาให้บาดนี้ เอาเงินเข้ามาให้อยู่เงินตัวมือคืนเดียวกันไอ้ขุนเอาเงินมาให้นั่น30
ฝันมื้อเดียวกันบ่ อ๋อ
ย่างเข้ามาตรงโก้งของยมรถโจกออกมาแล้วสนุดเราเอิ้นสนุดอันคอยเอาเงินให้เจ้าเราว่า แม่ก็เลยกลับมาเอาน้ำ เงินนั้นมันสิเป็นแบ่ง20กับแบ่ง10ใบ10ตะกี้
ครับ
โอ้
มันแค่นี้นำไอ้ขุนเนี่ยขุนขอให้เจ้าเด้อสนุดเราว่าอ้าย โอ้ยดีใจเด้กันว่า
อันนี้ก็ในฝันคือกันคือเดียวกันบ่
ฝันคืนเดียวกันคืนแรกอันนี้
คืนเดียวกันกับตาหมอ
เป็นจังซั่น
เอาแบ่งธนบัตรเป็นสมัยเก่า
เงินตะกี้แต่เก่าใบเศร้าแต่เก่าเฮาใบ 10กับแต่เก่าเออ
แบ่ง แบ่งเศร้ากับแบ่งสิบ
มันเป็นสองใบ
เป็นแบ่งเนาะเป็น
เป็นแบ่งเฮาก็ได้เบิ่งคักเออสองใบ
สองใบ
เฮาก็เพื่อเบิ่ง30 บาทเราก็บอกเลยใส่ว่า30 บาทฉันก็เอาเงินให้เจ้าแล้วว่า
เอาเงินให้เจ้า 30 บาทคุณยายเอาบ่ค่ะ
หมดเท่านี้ เออ ไว้ก็เอาแล้วเนาะหาเว้า ก็เอาแล้วเฮาก็ดีใจโอ้ยดีใจอ้ายค่อยฟื้นก็เว้าแล้วก็ย่างออกไปออกถึง
เท่านั้น
หมดเท่านี้หน่อย
เอาเงินมาให้แล้วก็ไปน่ะนะ
เออ แล้วก็ออกหนีเลยเราเดินเข้ามากันคุยกับหมอจบแล้วเด้อหั่น เออ
ที่แรกคุยกับตาหมอ
ไอ้หมอน่ะออกเมื่อก่อนแล้วไอ้หมอนั่น
ค่ะ
เออไอ้หมอนั่นออก
เอาทองมาให้แล้วก็เมื่อ
เมื่อเพิ่นหักนั่งคุยเดียวเติบโดนเติบอยู่กับกันเพราะเราก็อยู่คือพ่อต่ำแล้วก็
ค่ะ
โอ้บ่อายก็เลยคุยเดี๋ยวไปทางอื่น กันก็อื้อนอน้ำเหล้าไปบ่ได้เว้าแนวอื่น
วันนี้ลุงขุนก็เอาเงินมาให้แล้วก็เมื่อ
ในคืนนั้น
แล้วก็เมื่อ
เมื่อ
มีเท่านี้บ่
เล่ายางศพๆเมื่อเท่านั้นเล่ายางมาฮอดต้นบักยมแล้วไอ้ขุนเอาสาวนุชเราว่าอันคอยเอาเงินให้เจ้าเด้อ
อันอยู่เฮือนเจตังนี่บ่แม่
เออนี่ต้นบักยมบ่กันเอ็ด
ต้นบักยมของรถจอดนี่ละเนาะ
เออ
โอ
แม่เลย้ว่าเฮ้ยอ้ายข่อยก็ฟื้นอยู่แล้วอ้ายเอาข่อยเอาให้เจ้าเด้อสนุด30 บาทแล้วว่า
โอ
กันก็เลยพื้อเบิ่งมันแบ่งเขียวก็แบ่ง10ใบ10เบิดบ่มีเงินเหรียญ
้
ไปว่ายายจำได้เป็นแบ่ง20กับแบ่ง10เนาะครับเนาะเป็น30
หมดเท่านั้น แม่น
บาทเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นสามเราก็บอกเลย เอาข่อยเอาเงินให้เจ้า30 บาทแล้วว่า
ครับ
เราก็บ่ได้เว้าหยังโอ้ยข่อยก็ดีใจแล้วอ้ายก็ว่าสิแหละคนเอาเงินให้
บ้านเลขที่เจ๊ตัง182เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าลุงขุนเนี่ยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ที่แม่เพิ่นว่าเอาเงินมาให้แต่ว่าบ่รู้ว่าเราอายุเท่าใดเนาะ
แม่น
ค่ะ
ไอ้หมอน้ำหมูหันแล้วไอ้หมอน้ำหมูหันแล้วโอ้ยอยากเห็นสัมภาษณ์อัน
ตาหมอสองคนนี่ยังมีชีวิตอยู่
แม่น
แต่กะบ่เป็นหยังดอกกะลองพิจารณาเอาอาจจะตีเป็นว่าผู้ชายมา ฝันในคืนเดียวกันสองคนเนาะ
เอาของมาให้แต่ยายเออเอ๊
ผู้หนึ่งเอาสร้อยมาให้ ผู้ชายมาสองคนในคืนเดียวแม่นบ่ค่ะ
เออไอ้หมอออกไปแล้วไอ้ขุนอยาก
โอ
ลุกๆเข้ามา
้ แสดงว่าในคืนเดียวกันคุณยายฝันเห็น
เออ
คนที่มีชีวิตอยู่
แล้วก็คนรู้จักกันอีกซ้ำจังซี่นะเออ
เป็นคนรู้จักแล้วก็เป็นญาตินะคะเพิ่นเอา
แม่นญาติหมดทั้งสองนั่นล่ะ
ค่ะ
แม่น
เอาผู้หนึงเอาทองมาให้
ผู้หนึงเอาทองมาให้
คุณยายก็รับเอาเรียบร้อย
กินซุป รับเอาเรียบร้อยเล่าเงี้ยงมาเอาคุณยายเราว่าคอยเอาซอยมาให้เจ้าไอ้หมอว่ากันก็เลยโอ้ยคอยคือดีใจแต่อ้ายกันก็ว่าจังซี่แล้วก็เคยเว้านำคนเดียวนี้หน่อย
คุณยายเพิ่นก็ดีใจเพราะว่าเพิ่นได้รับทองเนาะ
โอ้ยดีใจ
วันนี้หลังจากหันมา สักพักคุณลุงขุนก็เอาเงินมาให้อีก30 บาท
อืม เราก็เคยมาเกี่ยวเนี่ยเราก็ซุบๆเข้ามาอ่ะสนุดเราว่าเราก็โจเอาสนุดของเงินให้เจ้าเด้อ
ปกติเราก็มาเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างเฮือนเจตังประจำ
เออเรามาประจำเรามาหันเราก็เคยมาเจอเราเลยเราว่าเอาเงินให้เจ้า30สนุดเราว่า กันก็เบิ่งโอ้ไปก็เก่าของทงแล้วเราให้ก็เอาโอ้ยดีใจอ้ายก็ตอบเราซ้ำนี้กันเคยเว้านี่จะนำคน
บัดนี้เนาะความฝันของคุณยาย
อืม
เทื่อแรกคุณยายตีเลขอยู่บ่ มักเลขใด
ก็ตีอยู่นั่นแหละ
ฝันว่าได้ทองอ่ะคุณยายตีเป็นตัวใดก่อนครับ
ว่าพื้นซอยเฮาก็ตีเฮาตีสามสามกับสี่นี่แหละเฮาตีแค่นี้เฮานั่น
ครับ ครับ
คันสิตีไอ้หมอกับเฮากับเฮาก็เป็นผู้หญิงเฮานั่น เฮาตีสี่ไอ้หมอเฮาตีห้าผู้ชายนั่น
เป็นเลขใดอันความฝันอันที่ว่าเอาเงินกับเอาทองมาให้นั่นเป็นเลขใดอันฝันแรกนั่น
ไอ้ห้อย ห้อยเฮาตีซอยเฮาก็ตี 43บ่เฮ้ย45 คันสิตีไปก็แค่นี้เฮาตีไปบ่ได้
ค่ะ
43 กับ 45ครับ
อย่างอื่น
อ๋อคุณยายตี43กับ45บ่
4 4 40นี่ก็คืออยู่
สอย
เราย่องคือรถ
40
สายซอยเรามองมงกงอยู่ไอ้สัส
อ๋อมันกลมๆคือเลขศูนย์
โอ้โห เราย่องให้จังซี่แล้วเอา
ครับ
โอ้
ยายเราอะกัน
ครับ
เรายกขึ้นแล้วใส่ซอยนั่น
ครับ
โอ้เจ้าเห็นเป็นวง
พอดีเป็นวงศูนย์มันก็บ่ได้ล้ำใส่ซอยเนาะมันก็พอดีวางอยู่นี่เอ๊ะกันว่า
ครับ
โอ้ยดีใจอายคอยจะดอกคือคักแท้กันว่า
ให้คุณ ยายตีเป็นเลขนี่ก่อน40บอกเมื่อกี้ว่าเห็นสอยกลมๆนะ
40ก็คือเด้ให้เฮาตีดอกแต่ว่าให้เฮาเว้า
ครับ
มีสี่หยังแหน่40 43
45แค่นี้แล้ว
45 อ๋ออันฝันชุดแรก โอ้คุณยายเพิ่นตีประมาณ3ชุดนะคะ
อันเดี๋ยวคันสิตีสองคนมันก็เป็นสองเนาะพอหน่อยกันกับ
40
ครับ
เราบ่แม่นคนตายหน่อยเอ้ย
40 43 45
42ก็คือเด้เฮ้ย
42
อ่ะ
เฮากับเรากับคนคันสิตีไปอีกว่าแค่นี้มันพ้อสต็อกซ้ำนี่
โอ 42
เฮาสองคนนั่งต่อกันอยู่กับเราเอาเป็นผู้หญิงคันให้เฮาเว้า
สรุปแล้วตัวเลขที่ตีก็สิมี40
ครับ
42 43 45
แค่นี้
42 43 45
คันให้เฮาตีนี่สมมติ
40 42 43 45มีอยู่สี่ชุด
สิเว้าซะดอกสิเว้าซะดอก มื้อนั้นเฮาบ่ได้เว้า 40เฮาบ่ได้เว้ามื้อนั้นอ้าวจบ
ครับ
บัดนี้นะความฝันล่าสุดบาดนี้เพิ่นก็มาบอกมีคนมาบอกอีก3โตอีก
ไฟบ่ได้มาบอกแล้วคนตาย
เอาคนตาย
มายืนบินให้เฮา
เพิ่นเขียนให้เลย
เขียนเป็นปีมาเลยเฮา
คนตายไปแล้ว
เขียนเป็นโตสามโตเลย
เลยเบิ่ง เราผมบ่ได้บอกว่าเลขจนเอาซื้อเบิ่งก็นู้เลขเราว่า
ครับ
เฮาละเพิ่เบิ่งแล้วเพิ่นไปแล้ว
ครับ
โอ้เฮาว่าครูบาตัวนี่เฮาว่าโอ้ยบ่เห็นโดนแล้วเฮาว่าคืองามคือรอแต่เฮาว่าคืออ้วนแท้เฮาว่าเราก็บ่เราก็เวียนไปแล้วบ่เว้านำเฮา
ครับ เพิ่นเขียนให้ตัวใดก็ยาย
669
669
อาจารย์โอ้ยคนคิงลูก
ครับ อันนี้เป็นอาจารย์เนาะครับมา
อาจารย์
บ่
เขียนให้เนาะครับเนาะ
ครูบาคุณยายเราเสียแล้วเราเป็นอาจารย์ยาย
แม่นเจ้าสิโชคดีบ่คุณยาย
บ่จัก เฮาก็งึดอยู่อันนี้ก็ได้อ้าวเฮาว่า
มักอยู่บ่หั่นนี่เพิ่นเขียนให้ค่ะ
หวยเฮาก็เราก็บ่เอาแล้วว่าซื้อเบิ่งนู้เลขนี่
บ่
669แล้วว่าห้อย ครูบาได้นี่เฮาว่าคือคักแท้คืออ้วนคือรอแท้แม่ว่า
ครับ
เจ้ามักอยู่บ่เลขเจ้าฝันนี่
มักอยู่นั่นแหละ
นี่
เฮาเราพ่อหมอนี่เว้าให้ฟังแล้วว่าโอ้ยแม่อุ้ยตรงเดียวกับอันเลขอาจารย์อัน เจ้าเพิ่นมาเพื่อนเจ้าอ้าวพ่อบักน้อยสะดอก66ได้กันฝันเมื่อคืนนี่ว่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮาเลยเข้าไปหาพ่อบักต่ำแม่ฝันแล้วว่ะก็แจ้งแล้วล่ะ
สามตัวสามตัวเนาะเพิ่นเขียนให้โคโลเลยเนาะ
อันนี้ซื้อเพิ่นบอกซื้อครูบากันครูบุญกอง
ครูบุญกองมาเขียน
ครูบุญกอง
นายบุญกองพลไกรสอน
ให้
เขียนให้สามตัว
669
เขียนให้สามตัวเฉพาะพี่สามตัวเอาเขียนให้บุดีสักบุดีเอาใบใหญ่ผู้เรื่องผู้เลี้ยงเอายืนให้เลยเฮาก็เอาห้อย
เลย
ซื้อบ้างนะเลขเพิ่นว่าซื้อบ้างนะ
ค่ะ
บ่เว้าว่าออกบ่ออกเราก็บ่ได้ว่า
ครับ
เฮารับไปแล้วก็รับพื้เบิ่งบัดนี้
ยายก็มาเปิดเบิ่งเลยบ่ยาย
เปิดเบิ่งเฮาก็เก็บเมียนใส่ถุงไว้โอ้แล้วว่าโอ้
ครับ แต่ว่ายายจำได้คักเป็น669บ่ครับ
669เขียนโซเมจิไปเจอ อยู่ใหญ่แท้โอ้ย
โตบักใหญ่เลยแม่นบ่ ครับ
ตาเฮาไปโอ้ยว่าครูบาได้นี่เฮาว่าครูบาได้นี่ว่าแล้วก็ไปโอ้ใส่แหวนเหลื่อมมามาดอยู่เนาะอันนี้ว่าถามกับบ่ปากเนาะอันนี้ว่า แล้วก็เอาเพิ่นหยอกมายืนให้แล้วหลุดหนี
ค่ะ
อันนี้คืออาจารย์บุญกองนายบุญกองพลไกรสอน
เอาค่ะสั้น
อายุ หลายแล้วได้เพิ่นนี่กันเล่าก็จนเกษียณหน่อย
เอาตามนั่นล่ะค่ะ คุณยายก็ขอให้แฟนคลับที่เขามาติดตามรับชมโชคดีมีโชคลาภ
น้อย น้อยบ้านเลขที่เล่านั่น 40บ้านเลขที่ครูบุญกอง40
ฮะ โอ้บ้านเลขที่เพิ่น 40 บ่
เล่ามั่งแล้วเดี๋ยวเราเฮ็ดแต่เราบ่ทันได้มั่ง40
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
บ้านเลขแล้วเพิ่นเล่าเฮ็ดใหม่แล้วเขาไอ้มุ้ยไอ้หยังเฮ็ดใหม่เลยเดี๋ยวนี้
กับพ่อแน่นะคะก็คือว่าล่ะท่านผู้ชมเฮาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังซื่อๆเด้อ
ยายฝันอันนี้ยายฝันอันนี้
อันนี้เป็นความฝันแล้วก็เป็นแนวทางซื่อๆขันไผเขามาติดตามรับชมก็ให้
ยายฝันอัน
วิเคราะห์พิจารณานะคะ ใช้สติดีๆ ในการตัดสินใจหรือว่าการเสี่ยงโชคลาภนะคะ
คน รู้จักกันแล้วนี่โอ้ยขนคิงเฮาลูกสาธุอาจารย์เอ้ย
ถือพิษ ถูกพิษนะคะแอดมินกับคุณแม่ก็คือบ่รู้นะคะท่านผู้ชม
อาจารย์ครูบาเอ้ย อันสิถืออันหลานสิถือซื้ออยู่เด้อมื้อนี้ลูกศิษย์สิซื้ออยู่เด้อ
ก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีมีโชคลาภนะคะ
มื้ออื่นสิซื้อตัวเดียวนี่เฮาสิลองเบิ่งอยู่
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินนำในเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ
คุณยายหนุด 74 คุณยายหนุด 74ฝันอีหลีหน่อยเมื่อคืนนี้หน่อยฝัน
สวัสดีค่ะ